สวัสดีค่ะ ชื่อมดค่ะ ทำงานในสายอีเวนต์จึงเป็นที่มาของ MICE and More เพราะอีเวนต์ไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ร่วมติดตามเรียนรู้ไปพร้อมกันกับเรานะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมา หลายท่านคงเคยได้ยินและได้เห็นบรรยากาศงาน World Expo ที่จัดขึ้นที่เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์และจบลงไปแล้วด้วยดี เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนประวัติศาสตร์ไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ในสมัยรัชกาลที่ 5 ในปีพุทธศักราช 2443 ที่ประเทศไทยเข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติที่ปารีส หรือปารีสเอ็กซ์โป 1900 โดยรัชกาลที่ 5 และคณะทำงาน มีแผนการทำงานคือ ปลูกโรงเรือนในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2442 บรรจุหีบห่อในเดือนพฤศจิกายน ส่งออกในเดือนธันวาคม ไปถึงปารีสเดือนมกราคม มีเวลาตกแต่ง 3 เดือน เพราะเริ่มจัดแสดงวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2443 ของที่นำไปจัดแสดงมี 3 ประเภทคือ ของดีงามเป็นสง่าราศี สินค้าวิชาช่างที่คิดว่าคนส่วนใหญ่สนใจ ของที่ขายได้ราคาถูกเป็นของที่ระลึก ในส่วนจัดแสดงมี 3 ส่วนด้วยกันคือ ในโรงแสดง ประดับตกแต่งแบบไทย ประดับอาวุธตามผนัง ตั้งโต๊ะและชั้นวางของ มีที่นั่งพักตรงกลาง มีคนแต่งกายแบบไทย คอยดูแลและจำหน่ายสินค้า ลานหน้าโรงแสดงถึงแม่น้ำ จัดเป็นสวน มีน้ำพุหรือบ้านเรือนไทย มีการแสดงโขนละครเล็ก สาธิตและทำขนมขาย ในแม่น้ำมีแพขนาดใหญ่จอดอยู่ มีคนแต่งกายแบบไทย ขายของ ร้องเพลง ตีโทน และบีบจะเข้ น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ประวัติศาสตร์ประเทศไทยกับงานอีเวนต์ระดับโลก สำหรับงาน World Expo ในครั้งหน้าจะจัดขึ้นที่เมืองโอซาก้าคันไซประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 ตุลาคม 2025 เตรียมตัวรอติดตามและอัปเดตกันได้ที่ MICE and More นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ